อันนี้ตัวเพื่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตีดอกแรกเจ็ดล้านสี่แล้ว แรงมากๆเลยแล้วติดเบิ้ลเป็นห้าล้านแล้วดูตีเบิ้ลโอ้โหเบิ้ลแล้วเบิ้ลอีกเนี่ยครับมันจะขึ้นไอคอนของฟื้นคืนชีพมาก็คือเราสามารถตายได้นั่นเอง ไปเลยบอลเกงกี บินขึ้นไปเลยติดขี้ยี่สิบเจ็ดล้าน
頼むぜカカロット、俺に、この俺に力をくれ。 <laughs> 貴様の負けだ。
まだまだ死ねねえな。おめえをやっつけるまではな。宇宙のみんな、オラに元気を分けてくれ。行くぜ。てりゃー。
เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยวันนี้กลับมาอีกครั้งแล้วกับเกม Dragon Ball Z Dokkanbattle และตอนนี้คุณอยู่กับตัวละครฉลอง แปด ปีของตัวเกมนั่นก็คือโกคูและเบต้าจากภาค Gt นั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นโกคูในร่างผมดำมาเลยเนาะแล้วก็เบต้าเนี่ยยังเป็นร่างสี่เหมือนเดิม ก็เป็นตัวละครฉลองปีที่ว่า ไม่ใช่เป็นลูกเล่นฟิวชั่นแต่เป็นลูกเล่นระบบใหม่แทนนะครับผมถือว่า เจ๋งและมันดูแบบ มันดูไม่จำเจผมว่าและมันก็เก่งมากๆด้วยและมันก็ได้ใจคนเล่นไปเต็มๆเลยครับเรื่องของแอนิเมชันเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยมาว่าทีหลังแล้วกันจะมาเริ่มแปลความสามารถกันเลยนะครับไม่ต้องยุ่งยากยืดเยื้อเพราะว่าความสามารถมันยาวเดี๋ยวคลิปนี้ยาวแน่นอนตรงความสามารถนี่แหละนะครับเรามาเริ่มดูความสามารถกันเลยเริ่มจากผู้นำก่อนแล้วกันนะครับผู้นำของตัวใหม่เนี่ยแปดปีนำให้กับทีมของ Power of Hope เป็นทีมพลังแห่งความหวังนะครับซึ่งไอทีมที่ว่าก็เป็นทีมที่แบบว่าไม่ได้มีตัวละครดีเยอะเท่าไหร่อ่ะเป็นทีมที่แย่ทีมนึงเลยก็ว่าได้แต่ว่ามันนำสอง cat ไงนำ Power of Hope แล้วก็อีก cat หนึ่งเป็น cat Battle of Fate ซึ่งไอตรง Battle of Fate เนี่ยมันยังคอยช่วยช่วยยื้อให้ทีมแปดปีของตัวเนี้ยมันยังดีขึ้นมาได้อยู่เหมือนกันเพราะว่าตัวใน Battle of Fate เก่งๆก็มีนะครับผม แบบพวกเจ็ดปีร่างสี่พวกโกฮังฟ้าอะไรเงี้ยเล่นได้อยู่เหมือนกันนำสองทีมนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ จะนำเพิ่มเติมให้ บี เอ เค Defense บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวละครที่อยู่ใน cat ของ Final Trump Card แล้วก็ Shadow Dragon Saga นะครับพวกเจ็ดปีร่างสี่อะไรเงี้ยอยู่ในทีม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของแปดปีภาค Gt ได้อยู่แล้วส่วนถ้าไม่ตายถ้าไม่ตายเล็กจะเป็นการ stack damage นะครับ stack damage สามสิบ เพิ่ม defense สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn ส่วนท่าใหญ่เป็นการ stack damage ห้าสิบ แล้วก็เพิ่ม defense ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn ก็คือเป็นสาย stack damage ที่ เวอร์มากเพราะว่าไม้ตายใหญ่มัน stack ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะแล้วเป็นระดับ LR แปด ปีอ่ะ stack damage เออมันจะสลับกับตัวของภาค Z นะครับภาค Z เนี่ย stack defense แต่ว่าภาค Gt นับว่า stack damage นั่นเองอืมเจ๋งมากก็เป็นคล้ายๆกับโกฮังลำดาบเวอร์ชั่นอัปเกรดขึ้นมาเยอะส่วนความสามารถ passive นะครับ passive ในร่างต้นนี้อย่างแรกเนี่ยจะมีการตั้งต้น เอ เค Defense บวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มาให้ก่อนแล้วก็ความสามารถต่อไปก็คือถ้าเกิดว่าคุณมีเลือดที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามากกว่ามันจะทำให้เราได้รับ buff เอ เค Defense เพิ่มเติมไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองก็คือยิ่งเลือดเยอะจะยิ่งเก่ง แล้วก็ความสามารถต่อไปจะเป็นความสามารถที่เกี่ยวข้องกับการเล่นตำแหน่งช่องหนึ่งช่องสองช่องสามนะครับเอาง่ายๆนะ เล่นช่องแรกตัวนี้ได้ defense บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้คีบวกหนึ่งต่อลูกแก้วที่เก็บได้ แต่ถ้าเล่นช่องสองหรือไม่ก็ช่องที่สามเนี่ยจะเปลี่ยนจาก defense เป็น เอ ที เค แทนนะได้ เอ ที เค ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ลูกแก้วได้คีบวกสองต่อลูกแก้วที่เก็บได้ เอาง่ายๆคือเล่นช่องสองอ่ะน่าจะ work สุดเพราะว่าตัวเนี้ยเป็นสาย stack damage ไงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าจังหวะเป็นยังไงสถานการณ์เป็นยังไงบางจังหวะเนี่ยเล่นช่องแรกอาจจะดีกว่าก็ได้เลยแบบนี้แต่ว่าถ้าผมพูดถึงแล้วก็คือคิดว่า ในกรณีปกติสุดแล้วก็คือเนี่ยเล่นช่องสองน่าจะ work สุดเพราะว่ามันได้นอกจากมันจะได้ damage เพิ่มอ่ะมันยังสามารถเก็บไม้ตายได้ง่ายขึ้นด้วยเพราะว่าเล่นช่องสองช่องสามอ่ะมันมีโบนัสคีมาให้มากกว่าเล่นช่องแรกนั่นเองนะครับแล้วบวกกับว่าตัวแม่งก็เป็นตัวสาย stack damage ไงเล่นช่องสองนี่คือ damage เปรี้ยงป้างแน่นอนนะครับอ่ะความสามารถต่อไปก็คือตัวนี้จะทำการโจมตีเบิ้ลธรรมดาซึ่งมีโอกาส great chance ที่จะติดเป็นท่าไม้ตายเมื่อตัวละครตัวนี้นะครับเก็บคิไม้ตายถึงสิบแปดคิหรือว่ามากกว่าเป็นโอกาสในการเบิ้ลไม้ตายที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ติดก็คือเป็นเบิ้ลธรรมดาแทนและความสามารถต่อไปก็คือตัวนี้จะทำการตีเบิ้ลไม้ตาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าตัวละครตัวนี้นะครับเก็บคิหลอดไม้ตายที่ยี่สิบสี่คิ ได้ตีเบิ้ลไม้ตายหรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่ากับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยตีไม้ตายได้สูงสุดก็คือสี่รอบ ปกติก็คือตีสามครั้งอ่ะคือจาก passive อะสามารถตีได้สามครั้งเลยนะ มันจะเก่งกว่าตัวเจ็ดปีที่ว่ามันตีเบิ้ลได้ได้บ่อยกว่าแหละครับเพราะว่าเจ็ดปีในร่างต้นอ่ะมันตีมากสุดได้แค่สามรอบแต่ว่าแปดปีเนี่ยเพิ่มเป็นสี่รอบเลยทีเดียวและมันเป็นการตีเพื่อ stack damage ด้วยไงโอ้โหตีไม้ตายสี่ครั้ง stack damage สี่รอบโอ้ damage จะไปได้ไกลขนาดไหนนี่ผมคิดไม่ออกเลยฮะ น่าจะเปิดแบบขึ้นหลักแปดล้านเก้าล้านชิวๆเลยมาทรงอย่างนี้เนี่ยเวอร์มากนะครับและความสามารถสุดท้ายในร่างต้นก็คือตัวละครของโกคูเบจิต้า Gt จะได้รับคีบวกหนึ่งแล้วก็ความสามารถในการตัด damage บวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อการโจมตีที่ทำได้นะครับเป็นการตีไม้ตายนะยิ่งตัวเนี้ยตีไม้ตายบ่อยเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งถึกขึ้นมาเท่านั้นจากเปอร์เซ็นต์ในการป้องกัน damage นั่นเองซึ่งเปอร์เซ็นต์ในการกัน damage เนี่ยมันจะตันที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตีไม้ตายครบห้าครั้งนะครับถึงแม้ตัวเนี้ยจะไม่ใช่สาย stack defense แต่ก็มีเรื่องของการกัน damage จาก passive มาให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าถึกระดับหนึ่งอาจจะมีบางจังหวะที่ว่าโดนไม้ตายตายเองได้เหมือนกันคืออาจจะไม่ได้ถึกรับได้ดีสุดในเกมแต่ว่ามันก็ถึกพอในการแทงด่านยากๆได้เลยนะครับผมการว่าเป็นความสามารถที่ดีหมดแต่ว่าขาดแค่อย่างเดียวก็คือขาดเรื่องของโอกาสในการตี critical ไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่มี critical มาให้เลยแล้วก็ไม่ได้มีตีเข้าสีด้วยผมคิดว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะลำบากในร่างใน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 ตัวนี้หน่อยนะครับเพราะถ้าเป็นตัวของฝ่ายภาค Z เนี่ยมันมีโอกาสในการคีมาให้ไงเออมันจะสลับกันแต่ถือว่าดีครับเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เรียกได้ว่า สมบูรณ์แบบมันจะขาดแค่ damage ที่ไปไม่สุดไง เวลาเจอด่านยากๆเนี่ยอาจจะทำ damage ได้ไม่แรงเท่าที่ควรอะไรแบบนี้ แต่ก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะครับ คราวนี้ มาดูเรื่องระบบใหม่ดีกว่านั่นก็คือระบบของ Standby Skill อันนี้มันจะคล้ายๆกับเรื่องของ Active Skill เลยแค่เปลี่ยนเป็นการลากลงมาแทน แล้วก็มันจะมีเรื่องระบบใหม่ๆเข้ามา มันจะดูมี อะไรที่มันดียิ่งกว่า เออ มันจะดูแปลกใหม่มากกว่านะครับ เป็นระบบใหม่นั่นแหละนะ ซึ่งการจะกด Standby Skill ได้เนี่ย มันใช้เงื่อนไขเหมือนกันนะครับ เงื่อนไขของการใช้ของภาค Gt เนี่ย มีอยู่สองอย่าง สองเงื่อนไขก็คือ หนึ่ง เราต้องเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเท่ากับ ก็คือสามารถใช้งานได้เลย เหลือเงื่อนไขในการใช้งานอย่างที่สองก็คือเราต้องผ่านไปสี่ turn แล้วก็โดนโจมตีครบสี่ครั้งหรือมากกว่านะครับ ประมาณนี้ ถือว่าไม่ได้ทำยากเลยนะ ผ่านไปสี่ turn แล้วโดนตีครบสี่ครั้งเนี่ยไม่ได้ทำยาก เพราะว่าตัวมันต้อง stack damage ไปก่อนอยู่แล้วไงเนาะเพื่อเอา damage ให้มันแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เหมือนว่าไอ้ตรง Standby Skill นะครับ จะมีจำกัดเวลาด้วย เหมือนจะอยู่ได้แค่เป็นเวลาห้า turn เท่านั้น อันนี้ผมไม่แน่ใจ ต้องไปลองเล่นเองอีกทีหนึ่งนะ เป็นเวลาห้า turn ในร่าง ร่างเบต้าร่างนี้นะครับ เป็นตอนเบต้าที่แบบว่ากำลังถ่วงเวลาให้พวกโกคูนั่นเอง ถ่วงเวลาให้โกคูใช้บอลเกงกินะครับ แล้ว ต้องขอเบรกดูภาพ art อ่ะ แม่งโคตรสวยเลยอ่ะ โอเคมาไปความสามารถต่อ เดี๋ยวมันจะยืดยาวเกินไปนะฮะ พอเป็น Standby Skill เนี่ย ก็เหมือนกับการเปลี่ยนตัวเลย ความสามารถ passive เปลี่ยน ท่าไม้ตายเปลี่ยนนะครับ ท่าไม้ตายจะเปลี่ยน ท่าเล็กเป็นการเพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเดียว หนึ่ง turn นะเพิ่ม damage ห้าสิบ หนึ่ง turn แล้วก็จบแล้ว ส่วนท่าใหญ่เป็นการเพิ่ม damage ให้ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn แล้วก็ support ให้กับเพื่อนฝ่ายตัวดีใน turn นะครับ support เอ ที เค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่ง turn sup โหดมากนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือที่มันโหดกว่านั้น ก็คือความสามารถ passive ความสามารถ passive ของร่างเบต้านะครับ จะมีการตั้งต้น เอ ที เค สองร้อยห้าสิบ Defense บวก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อมี เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามากกว่า แล้วก็สามารถ support ทีมได้นะ support ทีมคิบวกแปด เอ ที เค บวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณฟังไม่ผิดนะครับ sup แบบ no เงื่อนไข เป็นฝ่ายใดก็ได้ตัวดีตัวร้าย sup คิบวกแปด เอ ที เค บวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ คือแบบอะไรวะเนี่ย sup ที่ดีไม่ใช่ดีต้องบอกว่า sup ที่ sup แรงที่สุดในเกมนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราเอามารวมกับท่าไม้ตายอ่ะเบต้าสามารถ sup ให้เพื่อนได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค เลย โอ้โห คือแบบ นี่มันปรากฏการณ์ครั้งใหม่ของเกมหรือเปล่า <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบว่าแปลกใหม่และมันดีมากๆ ดีงามมากเลยนะครับ อ่า แล้วก็ความสามารถต่อไปของ อ่า Standby Skill ก็คือ ตัวนี้นะครับ จะมีระบบในการฟื้นคืนชีพ ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยโดน เค โอ หรือว่าเพื่อนใน turn สักคนหนึ่งอ่ะโดน เค โอ เราตายใน turn ที่มีเบต้า เราสามารถฟื้นคืนชีพได้นะครับ แล้วฟื้นคืนชีพขึ้นมาเนี่ยเลือดกลับมาเต็มหลอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกรอบหนึ่งเลย เลือดกลับมาเต็มหลอดเต็มถัง พร้อมกับสามารถสวนไม้ตายด้วยบอลเกงกิใส่ศัตรูเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วพอสวนไม้ตายเนี่ย ไอ้ไม้ตายที่ผมว่าเนี่ยมันเขาเรียกว่าเป็นท่าไม้ตายแบบ finish เป็นท่าไม้ตายแบบตอนปล่อยบอลเกงกินะครับ แล้วพอตอนปล่อยบอลเกงกินะครับ ตัวของเราเองอ่ะจะได้รับ เอ ที เค อีก สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อกดใช้ท่า finish ก็คือเมื่อโจมตีแหละ เอาง่ายๆก็คือ เวลาเราโดน เค โอ ในร่างเบต้าเนี่ย มันจะฟื้นคืนชีพ แล้วก็มันจะสวน damage บอลเกงกิด้วยในเวลาเดียวกัน ประมาณนี้จะต่างกับตัวของภาค Z ที่ว่าภาค Z เนี่ยมันต้องใช้เวลาเก็บหลอดเกจของบอลเกงกิก่อน แต่เนี่ยเหมือนกับว่าตายเสร็จปุ๊บเคาน์เตอร์บอลเกงกิสวนกลับไปเลย ซึ่ง damage ของบอลเกงกิเนี่ยจะแรงไม่แรงขึ้นอยู่กับว่าเรา stack damage มาในร่างต้นบ่อยขนาดไหนอันนี้นะครับ แล้วคือถ้าเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะไม่ได้แรงมากด้วยเพราะว่ามันเป็น ตัวละครที่แบบว่าตีคิไม่ค่อยได้ไง ต้องลุ้น critical เอาประมาณนี้นะ ถือว่า เป็นความสามารถที่ดีแบบมันมันใหม่แล้วมันก็ดีอ่ะ มันไม่ค่อยมีคนทำมันมันเป็นของใหม่หมดเลยไง แล้วมันดูดีมากๆ ดูเวอร์มากๆเลย โดยเฉพาะกับความสามารถในการซับของเบจิต้านะครับทำให้ทีมนี่คือแรงขึ้นมาทั้งทีแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยก้อนแม่งใหญ่มาก แล้วก็เพิ่มเติมอีกอย่างนะครับ เพิ่มเติมก็คือพอเราใช้บอลเกงกิสวนกลับไปแล้วเนี่ย มันก็จะกลับเป็นร่างต้นเป็นร่างนี้เหมือนเดิมนะ มันจะไม่ได้อยู่ค้างในร่างเบต้านะครับ เพราะถ้าเกิดว่าให้มันอยู่ค้างเนี่ย มันจะเป็นบ่อของทีมไง คือมันเอามาแค่เป็นบ่อในช่วงตอนเริ่มต้นเพื่อได้ได้ตายฟื้น ตายฟื้นเสร็จสวน damage เสร็จปุ๊บ ก็จะกลับเป็นร่างเดิมเพื่อเอามาเล่นต่อนั่นเองนะถือว่าเจ๋งมากๆ โคตรดี ตัวแม่งแปลกใหม่และแม่งดีจริงๆนะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันว่าเล่นจริงเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ผมจะมา test ในด่าน Red Zone โอเมก้าเชลลอนให้มันตรงตามเนื้อเรื่องเลย โอเค รอสักครู่ ผมไม่รู้ว่าผมได้พูดไปหรือยังนะว่าควรอัพกระดานไปทางไหน แต่ว่าจะพูดซ้ำแล้วกันว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยควรอัพกระดานไปทางสาย critical เท่านั้นนะครับ เพราะตัวนี้อัพคีจะคุ้มสุดแล้วนะ เผื่อเบิ้ลหน่อยก็ได้แต่ว่าอัพคีนำจะดีกว่า อย่างคนนี้เขาไปอัพคีสิบสี่แต่ว่าเบิ้ลยี่สิบสามอันนี้เขาอัพเบิ้ลนำนะ ซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรมาก ไม่ได้ร้ายแรงครับ แต่ว่า อยากแรงจริงๆอ่ะแนะนำอัพ critical นำไปเลย work สุดแล้วนะครับผม โอเค มาเรามาลอง test กัน ผมจะ test ทั้งตัวละครผมเองแล้วก็ตัวเพื่อนที่แบบว่าปลดดาวรุ่งเลยนะ แบบระหว่าง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเป็นยังไง ต่างขนาดไหน แต่ว่าเราจะมาโฟกัสตรง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นหลักแล้วกัน เพราะว่าคิดว่าทุกคนสามารถเข้าถึงได้ไง เออ แบบเปิดแค่ตัวเดียวมาลองเล่นกันเป็นยังไง ได้มาแค่ตัวเดียวอะไรแบบนี้ เอ่อลิงก์กับโกคูสี่ปีได้กี่ลิงก์เอ่ยอ่ะผมขอเช็คหน่อยได้แค่สามลิงก์ได้สี่ลิงก์ได้ลิงก์ LR ด้วยนะครับอ่า ตอนนี้เราโดนล็อกตำแหน่งช่องแรกอยู่นะก็ให้มันเล่นไปนะครับ ซึ่งไอตัวของโกคูเบจิต้าแปดปี เล่นช่องแรกได้ defense เล่นช่องสองช่องสามได้ damage ถ้าเกิดว่าตอนนี้ตัวเพื่อนของเราเนี่ยจะตี damage ได้แรงกว่าตัวผมเองนะ defense ตั้งต้นอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย สองแสนสองตั้งต้นนะครับไม่น่าเกลียดเพราะว่าหลังยิง แล้วบวกกับว่าผมได้ยิงช่องแรกด้วยเนี่ยโอ้โห defense แม่งระเบิดเลยนะเนี่ย คือ ยิงท่าใหญ่อะได้ defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn แล้วก็ถ้ามันได้ติดเบิ้ลก็บวกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆอีก แบบติดเบิ้ลไม่ตายเล็กเงี้ย defense บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วบวกจาก passive ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ defense หลังยิงน่าจะขึ้นแบบ สี่แสนสบายเลยนะฮะ เออเนี่ยตีไม่ตายเสร็จมีความสามารถในการกัน damage เพิ่มถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆ คือเวอร์มากอันนี้ติดเบิ้ลอีกแล้ว เบิ้ลอันนี้น่าจะติด โอกาสเบิ้ล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง แล้วก็มีการันตีมาให้อีกเนี่ยตีไม่ตายสามครั้งแล้วพอตีสามครั้งปุ๊บกัน damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเป็นการโอ้โห คือไอตัวภาค Gt อ่ะหลังยิงแม้ตายไปแล้วอ่ะมันจะถึกมากๆนะโดยเฉพาะเล่นในช่องแรกนะครับ แต่ข้อเสียคือมันโดนดักหน้าไม่ได้ turn แรกโดนดักหน้าเนี่ยทำถึงตายได้เลยนะครับผมกล้าพูดเลยว่ามันมีโอกาสตายได้ เป็นตัวละครที่ว่ามันอาจต้องใช้เวลายื้อจังหวะเออแบบขอเก็บ passive ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแบบเปิดมายังไม่ยังไม่ได้ถึกมากไง อันนี้ตัวเพื่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตีดอกแรกเจ็ดล้านสี่แล้ว แรงมากๆเลยแล้วติดเบิ้ลเป็นห้าล้าน ทุกครั้งที่มันทำการโจมตีเนี่ยเขาจะสามารถมี damage เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไงตัวสาย stack damage อะ แรงเรื่อยๆแล้วดูตีเบิ้ลโอ้โหเบิ้ลแล้วเบิ้ลอีกเบิ้ลกันมันละงานเนี้ย สังเกตได้ว่า damage นี่คือแรงกว่าตัวละครเราเองหลายเท่านะครับเพราะว่ามันเล่นช่องสามเนี่ยได้ damage เพิ่มติดจากกระดานไปสี่ครั้งที่สี่ตีไม่ตายสี่ครั้ง turn เนี่ย damage รวมกันแล้วแม่ง ปาไปแล้วยี่สิบล้านได้มั้งตัวเพื่อนนะครับผม ยิ่งตียิ่ง damage แรง คือเราต้องยิ่งตีเบิ้ลบ่อยๆเอาไว้ก่อนเพื่อให้มันแบบว่า ต่อเล่นในร่างเบเกต้าเนี่ยจะได้ damage แรง damage แรงแล้วก็บอลเกงกิก็แรงตามไปด้วยนะครับต้องพยายาม stack ให้ได้มากสุดไว้ ในช่วงล่างต้นจะดีมากเลย โอ้โหคือมันตัวมันดีเอาง่ายๆตัวมันดีแหละตัวมันดี แต่ว่าแบบต้องพยายามเล่นระวังในช่วงแรกหน่อยไง อย่างที่ผมบอกว่ามันสามารถโดน โดนไม้ตายดักหน้าตายได้ยังคง concept เดิมของตัวละคร Gt นะ ไม่รู้เป็นไรว่าตัวละคร Gt อ่ะมันชอบแบบว่า มันชอบต้องตีไม้ตายไปก่อนค่อยได้รับค่อยได้รับพลังเต็มที่ค่อยเก่งเต็มที่ไงแบบว่าโดนดักหน้าจะโดนจะโดนแรงกับปกติเนี่ย ขนาดตัวแปดปียังเป็นเลยเออ มันต้องตีไม้ตายเพื่อเอา defense มันก่อนนะครับ <gasps> เกือบตาย <laughs> เกือบตาย ไม่ตายแต่เกือบตายอ่ะโอ้เลือดเหลือนิดเดียวเอง มา เล่นซะเกือบตายเลยแต่ว่าเราไม่ตาย เกือบตายแต่ไม่ตายเนี่ยครับพอเราเลือดต่ำก็คือสามารถใช้ได้เลยไงอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ครบสี่ turn แต่ว่าเราเลือดต่ำก็เลยใช้งานได้นะครับซึ่งอันนี้จะผมจะบอกก็คือข้อดีก็คือเราสามารถเลือกใช้งานได้เว้ยว่าจะ ใช้เลยไหมเพราะถ้าเกิดว่าใช้เลยอ่ะก็แปลว่าเราก็สามารถที่จะตายได้พอตายเสร็จฟื้นคืนชีพกลับมาเลือดเต็มอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สามารถเล่นต่อในร่างแรกได้เลยเพราะมันเพราะมันเพราะว่าเขาจะทำให้ตัวเนี้ยกลับร่างเป็นร่างต้นอัตโนมัตินะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเองว่าจะเอาเป็นร่าง standby เลยไหมหรือว่ายังไว้ก่อนนะครับซึ่งสำหรับผมเนี่ยตอนนี้ผมคิดว่า ผมอาจจะตายเองได้ว่ะเออ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเล่นต่อแล้วกันแต่ว่าผมจะใช้ item นะครับผมจะใช้ item กันคิดว่าไม่น่าตายผมว่าผมไม่น่าตาย แต่ต้องใช้ item นะไม่ใช้เราตายจริงฮะต้องใช้ item กันไว้ก่อน กัน damage ของวิทบวกกับของเราเองก็น่าจะกัน damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เออ ไม่น่าจะเจ็บโอเค รอดครับ ไม้ตายห้าล้าน คือเล่นช่องแรกอ่ะมันจะไม่แรงเท่าไหร่ไง ถ้าผมหยิบไปเล่นช่องสองตัวผมเองนะน่าจะขึ้น damage หลัก แปดล้านได้อยู่เหมือนกันเออแบบเจ็ดล้านแปดล้านเนี่ยถึงได้ ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ไปเคยไปลอง test มาไม่กี่รอบมาก่อนก่อนจะอัดคลิปเนาะมาลองเล่นดูว่าเป็นยังไง ให้มันเข้าใจความสามารถก่อนนั่นแหละโอเคมานี่แหละคราวนี้ผมจะทำการกดใช้ standby ของตัวเพื่อนเลยเพื่อเป็นการให้เราเนี่ยสามารถตายได้ตายเสร็จได้ฟื้นคืนชีพด้วยนะครับ มาพร้อมยัง ไปกันเถอะ บอกเลยว่าแอนิเมชัน สุดแสนจะได้ใจพวกเราไปเต็มๆนะครับ ตอนที่โกคูโดนพลังของโอเมก้า จมพื้นดินไปแล้ว และก็นี่ครับเบต้าคอยถ่วงเวลาพร้อมกับเราโกฮังทั้งและโกเทน คือเป็นอะไรที่เท่มากอ่ะคุณดูหลังจากนี้นะครับนี่โคตรเท่ เท่มากๆเนี่ยครับมันจะขึ้นไอคอนของฟื้นคืนชีพมาก็คือเราสามารถตายได้นั่นเองตายเสร็จกลับมาเลือดเต็มที่ผมบอกไปไงเป็นการฟื้นคืนชีพแบบเคาน์เตอร์ไม้ตายได้ด้วยแล้วคุณดูใน turn นี้สิว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับด้วยความสามารถของเบต้าที่ว่าเบต้าเนี่ย support เพื่อนคีบวกแปด เอ ที เค บวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันทำให้เหล่าโกคูเวอร์ไวและโกฮังเวอร์ไวเนี่ยได้ไม้ตายใหญ่ค่อนข้างจะแบบ แทบจะเต็มหลอดอยู่แล้วยี่สิบสี่คีอ่ะแบบไม่ต้องเก็บไม้ตายนะ และแบบ damage ของทั้งสองคนเนี้ยก็จะแรงจากเบเกต้าเพราะเบเกต้ามันซับ damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เว้ย นี่คือความบ้าคลั่งของเบเกต้านะครับคือมันเวอร์มาก ดังนั้นเนี่ยตอนเนี้ยเราสามารถที่จะตายได้เลย นะครับเราสามารถทำ damage ฟรีก่อนตายก็ได้อะคือแบบ นี่คือความแข็งแกร่งของเบเกต้านะครับมันเวอร์จริงๆนะเพราะว่าไอการฟื้นคืนชีพของเบเกต้าเนี่ยจะเป็นใครตายก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเบเกต้าเสมอไปนะครับเป็นโกคูเป็นโกฮังตายก็ได้เวอร์จริงครับ ไม้ตายใส่โกฮังตายไหม อยากตีไม้ตายก่อนค่อยตายอ่ะโอ้แม่งตายก่อนวะ คืออยากให้โกฮังได้ตีไม้ตายเอา damage ฟรีก่อนไปไงน่าจะดีกว่าเนาะเออ ไม่เป็นไรครับ อ่ะพอเราตายก็จะเป็นแอนิเมชันแบบนี้ขึ้นมาเป็นการใช้บอลเกงกิสวนนั่นเองนะฮะ แต่ผมคิดว่าอันนี้อาจจะตีไม่แรงไงเพราะว่าเราไม่ได้ stack เราตีไม่ตายให้ตัวเพื่อนแค่สี่ครั้งเองมั้งเพิ่งวนกลับมา turn เดียวเองอะเออ ก็ อย่างที่บอกไปนั่นแหละ อยากให้บอลเกงกิโกคูแรงก็คือต้องต้องตีไม่ตายบ่อยๆนะ ซึ่งแอนิเมชันก็สวยมากๆเลย ไปปาบอล แต่ว่าผมว่าถึงแม้มันจะ stack ไม่กี่ครั้งอะแต่มันก็ตีแรงใช้ได้นะเนี่ยเก้าล้านหนึ่งอะขนาดตี ขนาดตีไม่ตายแค่สี่รอบเองอะดูดิ ปาไปเก้าล้านเฉยเลยคือแรงมากฮะ ถ้าตีไม่ตายมาตลอดทั้งเกมอะเออคงจะเหมาะในด่านเกมยาวมากกว่าถ้าเป็นด่านเกมยาวนี่คือได้บอลเกงกิปุ๊บศัตรูน่าจะหายไปเกือบหมดหลอดเลยมั้ง นะเพราะมันแรงมากจริงๆนะครับ และบอกว่าถ้าเกิดว่าเราติด critical เนี่ยมันจะสุดยอดมากๆเลยโอเค มาเราจะให้โกคูสี่ปีเล่นช่องหน้าแท้งให้เราไปก่อนแล้วกัน ไม่น่าตาย คราวนี้ผมจะเปลี่ยนมาให้จากตัวผมเองนะที่ผมเล่นช่องแรกตลอดเนี่ยเปลี่ยนมาเล่นช่องสองบ้างเอา damage ให้มันเต็มที่ไปเลยดูซิว่า damage ของตัวเราเนี่ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะจะเป็นขนาดไหน มา เจ็ดล้านหกนี่ แล้วผมไม่ได้อัพลิงได้ไงลิงเวลหนึ่งที่เห็นในคลิปนี้คือลิงเวลหนึ่ง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตีเจ็ดล้านหก Dragon Fist เข้าไปเบิ้ลธรรมดาไม่ติดโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และครั้งที่สามเป็นเบิ้ลจากไอ้ passive การันตีเบิ้ลไม้ตายนะครับ โอเคก็เข้าใจในฐานะว่าการติดเบิ้ลเนี่ยไอ้เบิ้ลรอบสองของ passive มันก็คือเบิ้ลจากเบิ้ลจากไอ้นั่นโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และครั้งที่สามจะเป็นเบิ้ลจากไอ้นั่นแทนเบิ้ลจาก การันตีเบิ้ลดังนั้นถ้าเกิดว่าเราติดเบิ้ลรอบสองเนี่ยเท่ากับว่าเราจะมีการตีเบิ้ลตามมาครั้งที่สามแน่นอนเออนั่นแหละถ้าเราเก็บยี่สิบสี่คีอะนะแต่ที่ผมเสียดายก็คือในเมื่อเราใช้บอลเกงกิไปแล้วอ่ะมันก็จะไม่สามารถใช้ซ้ำใหม่ได้นะครับเพราะว่า มันเป็นระบบฟื้นคืนชีพไงมันใช้ได้ครั้งเดียวต่อเกมหนึ่งอะเนาะไอ้ระบบในการฟื้นคืนชีพอะ ก็คือต่อเกมหนึ่งอ่ะเราจะได้เห็นบอลเกงกิแค่ครั้งเดียวเท่านั้น และเราใช้เมื่อกี้ไปแล้วของตัวเพื่อน ถ้ากับว่าตัวผมเองอ่ะจะใช้ไม่ได้ ก็คือถ้าผมเปลี่ยนเป็นร่างเบต้านะ แล้วพอผมตายอ่ะผมก็คือจะตายจริงๆเลย จะไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้ อันนี้ก็คือเป็นข้อเสียนะครับ ก็คือแนะนำว่าเป็นลูกทีมดีกว่า เพราะถ้าเป็นผู้นำหัวท้ายอ่ะมันก็จะแบบแย่งกันใช้ไง ก็เลยอาจจะแบบว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับผม แต่ว่าหนึ่งสิ่งที่ผมสงสัยก็คือไอการบวก damage สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีท่า finish เนี่ย มันบวกให้ถาวรแบบบวกให้ต่อยอดกลับมาเป็นร่างต้นหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมมีคำถามมากๆ โอเค ผมจะทำการ นี่ครับ standby ให้กับตัวละครผมเอง แล้วก็เอามายืนลิงก์กับตัวเพื่อน เพราะว่าเจ้าตัวแปดปีเนี่ย ในร่างต้นกับไอตอนร่าง standby อ่ะ มันชื่อไม่ซ้ำกันไง เท่ากับว่ามันเอามายืนลิงก์ด้วยกันได้ แล้วมันจะ full link เลย และแม่งมันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมาก มันจะเกือบ full link อ่ะ เออ ไม่รู้ว่า full link หรือไม่ full link ผมผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าที่แน่คือได้กันเกือบหมดนะครับผม นี่คุณดูเกือบ full link ผมจะให้ตัวเพื่อนไปเล่นแล้วกัน แต่จริงๆเล่นตัวเพื่อนเล่นช่องแรกมันจะมันจะไม่แรงเต็มที่นะ เออ แต่ก็ต้องทำอย่างนั้นแหละ เพราะว่าจะให้เบต้าไปเล่นช่องแรกก็คือตายฟรี ก็คือจะตายจริงๆเลย แต่ไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้ เพราะเราใช้ไปแล้วนะฮะ มา เอาจริงนะ เรากด active ตัวสี่ปีก็คือก็คือตายนะ ไม่ได้มีอะไรเลย สี่ปียิง active คือโอเมก้าแม่งตายแล้วนะครับ เนี่ยคือข้อดีของเบจิต้าในร่าง standby ก็คือมันซับเพื่อน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เนี่ยมันทำให้โกคูสี่ปีอ่ะยิง active ได้แรงขึ้นนะครับ มันกลับกลายเป็นว่าเหมือนมันเหมือนเป็นการบวกโบนัสไปอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับ active ของโกคูไอโกคูสี่ปีด้วยอ่ะ แม่งดีมาก เป็นเป็นปังพึ่งขนาดเป็นปังพึ่งเลยอ่ะ เป็นปังพึ่งเลยเอาง่ายๆ แล้วนี่ เค โอ สกรีน โอ้โห เพิ่งเห็น มีกับเขาด้วยเหรอเนี่ย <laughs> ผมเพิ่งเห็น โกคูต่อยหมัดมังกรปุ๊บแล้ว โอ้โห มีเบต้าบินมาด้วยสุดยอดจริงๆฮะ เมื่อกี้ผมเห็นอยู่นะว่า damage ตัวเพื่อนเก้าล้านหกอ่ะ ขนาดเมื่อกี้ตัวเพื่อนเล่นช่องแรกนะเนี่ย โอ้โห ถ้าเล่นช่องสองนี่คือน่าจะสิบกว่าล้านเลยมั้ง โอเคครับท่านผู้ชม คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นแบบว่า เล่นในด่านเกมยาวนะ พยายาม stack damage ให้ได้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไอตัวผมเองแหละตัว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ จะมาลอง test ตัว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ว่าถ้ามัน stack damage ได้บ่อยมากๆแบบในด่านเกมยาวอ่ะแล้วไปใช้บอลเกงกิในช่วง late game เลย เออใช้บอลเกงกิยัดไปเลยเนี่ย มันจะแรงขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน โอเค ก่อนจะไปไหนกันไปไหนไกลเนี่ย ผมจะมาแวะดูตัวเพื่อนก่อนละกัน ไอตัวเพื่อนนี่คือผมเล่นกะแบบว่าเล่นในค้างร่างแรกตลอดนะ แล้วก็ Stack เยอะเอาเรื่องนี่คือคือ stack มาจน late game จนถึง phase สุดท้ายเขาเจอกับฟรีเซอร์แล้ว ดูซิว่าไอตัวเพื่อนเล่นช่องสามเนี่ยนะครับมันจะ damage แรงขนาดไหนเพราะว่าตลอดทั้งเกมเนี่ยก็ stack มาพอๆกับตัวละครผมเลยนะอ่ะลิงก์กับโกฮังเวอร์ไวไม่มี sup damage สิบล้านนะครับผม สิบล้านพร้อมกับเบิ้ลได้สูงสุดก็คือสีเอ่อตีไม่ตายตามมาสามครั้งได้สูงสุดอะ เจ็ดล้านดอกแรกเบิ้ล ไอ้รอบสองในการเบิ้ลเนี่ยนี่คือมาจาก passive โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าจะมีเบิ้ลตามมาครั้งที่สามด้วยตรงยี่สิบสี่คีนั่นเองมาอีกครั้งหนึ่งและอาจจะมีจากกระดานตามมาด้วยนะครับนี่ดิเป็นแปดล้านแล้วถ้ามีอีกรอบก็คือน่าจะแปดล้านห้าได้เลย นี่คือความแรงของตัวแปดปี Gt นะครับอีกรอบไม่มาแต่มาเป็นธรรมดาแต่มาเป็นธรรมดาห้าล้านเก้า ตีธรรมดาอะไรห้าล้านเก้าฮัลโหล นี่แหละครับนี่ก็คือความแข็งแกร่งของตัวแปดปีนั่นเอง โดนไม้ตายฟรีเซอร์เข้ามาเข้า สามแสนสอง ก็ยังคงโดนเจ็บได้ พอฟรีเซอร์ตรงนี้มันตีแรงไงแต่อันเนี้ยผมไม่ได้ใช้ item นะครับโอเคท่านผู้ชมมันถึงเวลาแล้วผม stack มาตลอดทั้งเกมตัว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วคอยยิงคอยยืนประคองกับ support ของโกคูตัวนี้นะครับโกคูเวอร์ชันสี่มาทีนี้ก็คือผมสามารถตายได้ผมไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะครับนี่แหละคือจริงๆนะข้อดีเบต้า Gt แม่ง support แรงไงมันจะเอามา combo คู่กับพวกที่ว่า ไอ้นั่นอะที่แบบว่ามัน เรียกว่า มันยิง active ได้อะถ้ามีตัวละครที่ว่ายิงความสามารถในการยิง damage active ภายใน turn ที่มีเบต้ามาคอยช่วย sup อะ damage มันจะแรงมากๆอย่างเนี้ยโกคูไคโอเคนเนี่ยผมบอกเลยว่ายิง active โคตรแรงก็ขอลองดูหน่อยละกันว่าแรงขนาดไหนนะครับมี sup จากเบต้าเนี่ยป่ะ ดันหลังฟรีเซอร์ไปสองล้านห้าแบบไม่คิแรงนะ มาครับคราวนี้ก็คือ เราตายปุ๊บแต่เราไม่ตายแล้วเราจะสวนพลังด้วยบอลเกงกิของโกคูนั่นเองนะครับ ให้เบต้าเล่นช่องกลางเพื่อเอา link damage เกือบ full นั่นเองโดนเตะ สามแสนแปด แต่มันยังไม่จบ มา พลังที่เรารวบรวมมาทั้งตลอดทั้งเกมตั้งแต่ต้นเกมถึงตอนนี้ link เกือบ full มี support สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดูซิว่าพลังของบอลเกงกิของเราจะแรงขนาดไหนนะครับ ไม่ต้องคลิกก็น่าจะตายผมว่าไม่ต้องติดคลิกก็ได้ ฟรีเซ่มันเหลือแค่ประมาณสามหลอดสี่หลอดเองมั้ง บอลเกงกิของเราเนี่ยมันใหญ่มหึมาอยู่แล้วดังนั้น ฟรีเซอร์แกไม่รอดแน่ ขอบคุณมากทุกคน อีกโย ไปเลยบอลเกงกี บินขึ้นไปเลยติดขี้ยี่สิบเจ็ดล้าน แล้วมันดันติดคีจังหวะนี้เฉยเลยโอ้โหยี่สิบเจ็ดล้านท่านผู้ชมนี่แหละ มันเลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมถึงต้องอัพ critical นำให้กับตัวของ Gt นะครับเพราะถ้าเกิดว่ามันได้ ตีบอลเกงกิและติดคีเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับและอันนี้คือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ได้เห็น เค โอ สกรีน น่าเศร้าจริงๆเลย นี่แหละครับมันคือความแข็งแกร่งของตัวแปดปีนั่นเองนะครับไอ้พลังของบอลเกงกิเนี่ยเป็นพลังในการ ปิดฉากศัตรูแบบที่แท้จริงอ่ะเป็นไงกันบ้างครับสำหรับความสามารถของตัวแปดปีนะครับใครมีความเห็นยังไงรู้สึกยังไงบ้างหรือว่าใครเล่นเซิร์ฟเวอร์ Japan เนี่ยเปิดได้แล้วมาลองเล่นไปแล้วเนี่ยมีความเห็นยังไงใครลองสัมผัสมันไปแล้วบ้างนะครับรู้สึกยังไงมาคอมเมนต์บอกกันได้หรือว่าใครที่แบบดูอย่างเดียวไม่ได้เล่นเนี่ยเออมีความเห็นยังไงมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะสำหรับผมนี่ถือว่าก็ สมที่เป็นตัวละครฉลองแปดปีมันมีทั้งระบบใหม่มีทั้งความสามารถที่ครบถ้วนอ่ะอืมติดแค่มันอาจจะแบบติดเรื่องการตีคิตีเข้าสีไม่ได้อะติดข้อเดียวเลยแต่ที่อื่นทุกอย่างเนี่ยดีหมดแล้วนะครับเอาจริงถึงแม้มันจะตี critical ไม่ได้ก็เถอะไม่มีคีจาก passive อะแต่อย่างน้อยอะมันมี critical จากกระดานไงคีเวลห้าถึงแม้มันจะโอกาสน้อยแต่ก็ยังดีที่ถือว่ามีอยู่นะครับบางจังหวะเนี่ยโอกาสคี สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะทำงานก็ได้ใครจะไปรู้อย่างเมื่อกี้เนี่ยบอลเกงกิ ทำงาน critical จากกระดานเฉยเลยเออแล้วมันตีไปเลยยี่สิบเจ็ดล้านโคตรเวอร์เลยนะครับสุดยอดมากๆนะก็คลิปนี้ต้องขอตัว ลาไปก่อนละกันเดี๋ยวมีคลิปรีวิวตัวของภาค Z เหมือนกันนะเพราะว่า จะบอกว่าผมได้มาแล้ว <laughs> ผมได้มาแล้วเพชรแจกกันแหละเออเพชรแจกรับปุ๊บเปิดปุ๊บได้เลยโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นนะฮะก็ถือว่าเป็นการ spoil สำหรับคนที่ดูจบคลิปแล้วกัน <laughs> โอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายวู้